<coughs> แบบนี้อีกยาวนะครับชาบูไม่อยู่
<laughs>
<laughs>
อ๋อคิดดูเลยเมื่อคืนจับจานัด กลัวโดน กลัวสามวันไม่ปลดเลยเนี่ย วิ่งวิ่งเควสกัน
เอาแล้วหายไปไหนตัวนึงเนี่ย
นาทีครึ่งอะ
อุ้ย
จบ
อ๋ออีกตัวหนึ่งเหรอ
จบจากสามจบเมื่อตอนนู่นอะ
เอฟ พีสี่ร้อยอ่ะ
ตอนสามสิบวินั่นนะ
อีกตัวหนึ่ง เอฟ พี กำลังสี่ร้อยอยู่แป๊บนึง
รอเวลา
อุ้ย <laughs> ว่าชนเละวะ
อย่าหาทำนะเลิกนะ ไปเลย
มาดิเยสวิ่งสามเก้าศูนย์อ่ะมาดิ
เฮ้ยแม่งรถแม่งบั๊ก จัดตำแหน่งก่อน
ไม่ไหวว่า เอฟ พี สี่ร้อยไอ้เหี้ยไม่ไหว
เดี๋ยวอยู่ท้ายให้กันเน่อะคอยเสียบท้ายกันเน่ให้
ไปเสียบท้ายเลยอ่ะ ไอ้ฝั่งไหน
พี่อยู่ขวาไอ้เปาไปซ้าย
ไม่เอา ไปเอา หนึ่ง หนึ่ง
ไม่ได้วะไม่ได้รอบนี้ไม่ได้
เออ
พี่ผมไปแล้วพี่
โอ้ เอออ่ะโอเคครับอย่าลืมพันสี่นะที่บอกอ่ะ
เดี๋ยวว่างจะมา
ไปไหนอะ
<coughs> มา เอาเลย มันไปเก่งแน่นอน
เลยนะครับอ่ะ
งาม
ได้
อ่า ขอบคุณครับ
กดกดเตะแก้วกดเตะแก้วอีกเดียวพอไม่ต้องหมาก
ไม่กดไหวว่าอาจารย์
ได้แล้ว
จำหมายก็ไป
ได้แล้วได้แล้ว
กดกดกดครับ กดเต็มเลยผมไปเวลเวลรถต่ออะไร
โอ้เต็มเลย
ไม่มันสามสิบมันเหลือเหลืออยู่สิบใบอ่ะ
ไม่
เออไปเวลรถต่อได้เลยพอห้าสิบเวลรถง่ายเลยทีเนี้ย
ใช่ใช่ เวลรถต่อ
เออ ห้าสิบมันเวลง่ายไงรถ
มันคนละเรื่องเลยนะ รอบแรกไม่ห้าแสนถ้ากดใบเต็มอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ได้ใบคูณสามมานะ กูได้เวลลดหมดนะทีเนี้ย
ตาม เก็บไปเวลนู่นนะห้าห้านะ
<coughs>
กักไว้กักไว้
เฮ้ย ฮ่าเลย
<laughs> เก็บไว้เออได้สองใบ อย่างละ
สองชุดอะได้อย่างละสองชุดเลยนะ
สองชุดสองชุด
เนี่ยผมจะเอากล่องชมพูไปแลกใบคูณสองจุดห้าเลยเนี่ย
ผมผมรออย่างเดียวอะรออุปกรณ์แข่งผมเนี่ย
ที่แรกตลอดอะเป้าจะหมดแล้วเลยพวกใบอะ
กล่อง กล่องพูคุ้มสุดแล้วไฟคูณอะ
เออสามใบแทนที่มันจะปรับเป็นสองนะจานเต้ย
เออ
ใช่มันน่าจะเป็นสองนะ
อ่าแม่ง เราไปหาบั๊กในเกมแล้วบอกมันดีกว่าว่าเอ้ยได้กล่องชมพูเว้ยได้กล่องชมพูอย่างเงี้ย
ทดสอบมา
วันนั้นเห็นใครโพสอะไรวะ
พวกนั้น
วิ่งสิ
ไอ้พวกโพสต์แม่ง ทำไมวะมันมันโพสต์เพื่ออะไรวะพวกนั้นงงเหมือนกันนะ
ขาดความอบอุ่นปะ
เหงาเหงา
ใช่ใช่ไม่ไม่มีใครเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เห็นปีกทองก็โอ้โห โอ้โหสุดยอด
โพสทำไมวิ่งซิสเตอร์ได้สองเต่าก็ดีแล้วไงจะโพสทำไมวะ
อืม ไอเหียมันได้ผมเคยได้สามเต่าแค่นั้นแหละลิเตอร์
เออไอ้เหี้ยอยู่ดีเงียบๆก็ดีก็ดีอยู่แล้ว
แต่คราวนี้มันก็ไป nerf เหมือนแบรี่อ่ะโพสโชว์ไอ้เรียบร้อย
เออโดน nerf
แต่ทำไมคุณลุงเราไม่ได้โพสทำไมเรามันโดน nerf วะ
เฮ้ยเพราะเราโดนแบนไง
โดนแบนสองรอบไง
รอบแรก PaoStayNight รอบสอง อาร์ เอส ซี ที่มีเปาเตไนท์
วะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ให้ผมผมเห็นภาพนั้นนะอีกสักจันอ้าวอย่าเพิ่งเข้าซึม ดึง ได้ดึง
กำลัง
อย่างเงี้ย
กำลังพุ่งมันเลยอะตอนนั้นอะ
โอ้เขาสงสัยเวลลดประมาณ สองร้อยประมาณยี่สิบหน้า ใช่ไหม ไม่ต้องพูดไอ้เปามึงไม่ต้องพูดมึงอยู่ในปาร์ตี้นั้นสองรอบเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบมาแจวูต้องแอบแอบอ่ะก็คือจอดแอบแอบอ่ะจอดเนียนอ่ะประมาณนี้
สมมติจุดอยู่ข้างหน้าเราต้อง ฉลับไปเลยไปหน่อยหนึ่งนะประมาณนี้
จอดเนียนๆอ่ะไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยอะไรแม่งสงสัยไอ้เหี้ย
จันไหวทันปะจันไหวทันว่าตอนไอเนี่ยคุณลุงบักอะตอนมาแรกๆ
ไม่ไม่ไม่ทันผม
โอ้
ผม
วิ่งเข้าวิ่งเหมือนนักสืบอะ คนละจุดเลย
อ๋อ
แต่จุดแรกมันจะวิ่งเหนื่อยหน่อย
<laughs> สบาย
เวลรถ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีมั้ง
เที่ยว
แล้วเรารถรีไหมที่เราเวลที่เราเวลมารถรถมันนี่ไหม
หนึ่งนาทีวิ่งลุงจบอะ ไม่ ตันเลย
ฟรีเลยเหรอ่ะ
เออ
เออสบาย
โอ้ตอนนั้นไม่สบายดิไม่ได้สักคันเลย
<laughs> อ้าว <laughs> เจอก่อน
โดนแบนแม่งก็บั๊กปิดเกมเลย
เออโดนแบนสองสองรอบ เรียบร้อยเลย รี
เกมปิดอย่าง
มันรีรีใหม่ใช่ไหม
อืม
โอ้แต่ตอนนั้นเวลรถมันจริงถ้ามันปล่อยเหมือนตอนนั้นนะหืม ป่านนี้น่าจะบัฟ
แต่ตอนนั้นผมไปตรงแจวู
จะบัฟแบบ
เออบัฟสิบสิบสิบแล้ว ตอนนั้นผมไปตรงแจวูจะมีคนชอบขับรถเล่นไปทางแจวูกับไปหาผมอ่ะ
ผมจะทำนี่ไงเปาผมจะเอารถสิบหน้าพอจะทำแปดบัฟอะแต่
เหี้ยก็มันว่างอ่ะกว่าพวกมึงจะเข้าจุดกัน
จะ ใส่ไอ้นี่มาอาศัยเอาเวลสองร้อยเอาไง
ตอนเนี้ยเนี่ยวันเนี้ยผมขอรถสักสองหน้า
อืม
เฮ้ยลดร้อยห้าสิบสักสองหน้าเรียบร้อยเลยนะเฮ้ยลดสองสองร้อยสามหน้าแล้วตอนเนี้ยเอเหลือสองคันสามหน้าเป๊ะ
อืมขยันจัด
โอ้โหก็เน้นโบยพวกนี้แหละจาน
ทรมานจัด <laughs> ทรมานจัด
โอ้ยทรมานจริง
ผม ผมไม่ไล่แล้วผมไล่แค่ร้อยแปดสิบพอละเปลือง
โอ้ลูกนี้คือต้องรอสงกรานต์อย่างเดียวเลยนะ
ใช่แต่จานหมอยทำถูกแล้วจานหมอยนี่เลยห้าสิบแน่นอน
โอ้เสียดาย เปา อีกคนอีกคนนกสี่ตัวห้าชั่วโมงอีกคนนกสามสองชั่วโมงโคตรเสียดายเลย
อืม
เนี่ยทีมไม่อยู่มีคนมีคนหนึ่งชื่ออะไรอ่ะทักมาบอกว่ามีนกอยากอยากไอ้นี่ด้วยอยากชนด้วยแบบเนี้ย
ใครวะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันห้าสิบเหมือนกัน
ใครอ่ะ
ไอเปา
ไม่รู้ชื่อแบงค์มั้ง
เฮ้ย
ฮะ
เจนาวอ่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะ
ไพ่บวกหนึ่งนะใช้ไพ่บวกหนึ่งวะ
ต้องคัดคน
ไฟหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่เขาคือประมาณว่านกไฟพเนจร
นี่ไงไอ้เจมส์โทรเรียกนกกูอีกไม่ว่างเจมส์
เดี๋ยวก็มุดดินโชว์ซะเลยละกัน
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
เจมส์โทรเรียกโทรเรียกว่ะเปาเอาเข้างานอ่ะ
โอ้โหจะตายหายอยู่แล้วนะ
ฮัลโหล ยัด
มาพอดีเลย
เออสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งว่างเปล่า
โอ้
นกสามชั่วโมงละ
เต็มข้อเต็มข้อ
โหเจ็บคอ
เอาไหม
เอากี่ตัวเจมส์
สามครับพี่ไปทั้งทีมเลย
โอ้นกไม่อยู่อ่ะดิ
ชั่วโมงละเจ็ดสิบ
อุ้ย
เฮ็ดลูก
เอาวะ
อืม
อาร์ตบอกกูจะได้เที่ยวไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องเขา
<laughs>
ไม่ได้เที่ยวจะนอน
ดาวน์แล้วเที่ยงคืนนี้ไม่ต้องเขา
ไม่ต้องเขาหรอก
บ้าน
ดาวน์ไม่ต้องเขา
สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งอะพี่
โอ้โหเขาไหนก่อนเขาในเกมเนี่ย
ไปเอาเขาในเกมเนี่ยแหละฉลองในเกมเอา
โอ้ชั่วโมงเจ็ดสิบด้วย
เปิดถอยแน่นอน
จ้าบเหรอ
ครับผมผมไม่หักนะผมให้เต็มเลยเจ็ดสิบ
โคตรเยอะ
โอ้ ตัวใครวะตัวใครก่อน
รอตารอดใจ
เราต้องรู้ข้อมูลลูกค้า
เจ็ดสิบเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหเสียดายว่ะ
สุลต่านเนาะไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมที่คืน
ก็ปลาพวกผมติดงานปลาดุกกันหมดเลยพี่ปลาดุกจ้างมาสี่สิบแปดชั่วโมงอะ
โอ้โหปลาดุกอีกแล
ดุก้
ว
ปลาดุกทำบัฟแน่นเลยนี่หว่าเนี่ย
ทำบัฟทำบัฟเหมือนมิสเตอร์โกโก้อะ
ก็คือถ้าสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วยังยี่สิบสองไม่ครบทุกคันเขาก็จ้างต่ออะพี่
เจมไม่ว่างเหรอพี่มีพี่มีนกเหลือแค่สองตัว
มีแค่สองเหรอหลังสี่ทุ่มอะนะพี่
ก็มีเปากับเต้ยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปถามให้
อืม
หึ
อืม
เดี๋ยวหกโมงไป
what
เขาบอกตามกูยัง
เรียนเนี่ย
เขาบอกตามกูยัง
ถามยัง <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย เชื่อไหมผมออกฤทธิ์ไปเมื่อคืนนะเออเมื่อเช้าอะไม่ได้นอน ดู TikTok แป๊บนึงก็นี่แล้ว โอ้โห
มันดูดมันดูดพลังชีวิตเปา ดูดชีวิต
เฮ้ย แม่งสูบพลังชีวิตจริง ๆ นะ แม่งตอนเบรกได้เบรกสิบเอ็ดโมงแล้ว
โอ้
ออก
เอ๊
ไข่จ้าง
ไปเบรกนอนในรถดับ
ไม่เป็นไรครับไปแล้วครับ
นกหมดเลยเนี่ย จ้างเจ็ดสิบโอ้โห
อืม
หมดเยอะ
อีกสองเปอร์เว้ยอีกสองเปอร์เว้ย
<coughs> เฮ้ยไวจัง
บอกแล้วมันแป๊บเดียว
เดี๋ยวสิบนาทีละ
ชนมา
เออ
สิบห้านาทีอ่ะ สิบห้า
สิบนาทีไม่รู้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยมั้ง
จะโอ้
ใช่เก้าเก้านาทีเก้านาที
เข้าใจคำว่าตังหงิดเข้าใจคำว่าตังหงิดตังหงิดไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบมัน มันจะเหมือนขี้ขี้ไม่สุดอ่ะ
นี่
จะเหลือไว้ทำไมเอ้ยไอตัว
เจแม่ง
หนีบหนีบไว้ใช่ไหมหนีบไว้
เมื่อคืนก็อยากจะชนให้สี่ห้านะ
เหน็บเหน็บคาเติบไว้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งออกมาหมด
จากไหนอีก ไม่ใช่เมื่อคืนก็ไอเนี่ย มีไอสี่สี่สี่อ่ะสจอ่ะก็ หงุดหงิดเหมือนกัน <laughs> จะนัด
เฮ้ย
ใช่ไหม
เด้งมัน
ค้างปะ ค้างเหรอ
มาแล้ว
อ่าไป
สจแต่ตัวสจถ้าอีกแป๊บหนึ่งก็ได้เลยนะสี่ห้านะ
เฮ้ยไม่แป๊บนะแปดเปอร์นั้นคือเลยครึ่งชั่วโมงนะถ้าเวล
หนึ่งชั่ว หนึ่งชั่วโมงอ่ะง่ายถ้าเอ
สี่สิบ
สี่สี่สี่ห้าแพงไงเฮ้ยขึ้นยาก
ลอีกชั่วโมงนึงก็เต็มอ่ะ
หอนเลยนะอันนี้ห้าสิบไงเจ็ดเปอร์มันยังจิ๊บจิ๊บไง
อ๋อหลอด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 
มันง่ายกว่าสี่สี่ขึ้นสี่ห้า
เพลินเพลิน
ใช่ว่ามันง่ายกว่าสี่สี่ขึ้นสี่ห้า very good
หลอดผมเอ้ยระวังหลอดแตกนะแม่งบั๊กเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยพอใจอะ
ใช่ สมผมสม
ไหนป้าบอก
อะไรบั๊กอะไร
วันนั้นชั่วโมงหนึ่งสิบเปอร์มึงยังร้องเลย
quest สุดท้ายโอ้ย
โอ้
quest หลักสุดท้าย
โอ้
โอ้ยของจริง
เจมแม่งหางานมาไหนวะเป็นไงไม่รับเฟซแม่งเข้ามาเลย
สาม สามสามอาทิตย์เต็มๆอ่ะพี่ดู
มามาในตอนที่ เขาจะไม่อยู่กันด้วย
เจมบอกไม่รับโทรศัพท์ใช่ไหมกูเข้าดิสก็ได้
สามอาทิตย์เต็มๆแบบ
อยากรู้แค่ว่าตัวใครเท่านั้นแหละ
อืม ไอ้ไอ้จับผม
มาถึงเก็บ <coughs> โอกาสเป็นไปได้ประมาณ หกสิบนะเพราะมันให้เรทสูง
เจมมันบอกกี่ กี่ชั่วโมงนะเมื่อกี้
สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งอะ
ยันตีหนึ่งนะ ก็สี่ห้าชั่วโมง
สามป่ะ สามป่ะ
สามสาม
สี่ สี่หรือสาม
สาม
สามสามครับ
เออเนาะ
อ๋อชนตอนสี่ทุ่มเหรอ
เออ
แล้วมัน
ได้
สี่ทุ่มถึง
ไม่คิดว่าแล้วมันไม่คิดว่า
ที่หนึ่ง
เที่ยงคืน
ตีหนึ่งมันโบมันหมดแล้วเหรอ
ตีหนึ่ง
โอ้โห
เอ้ยไม่ใช่มันหมดวันที่สองเนาะ
โบไม่หมด หมดสอง
ลืมลืมลืม ผมขอขอให้ผมได้เวลมั้งเถอะ
ได้อีก
สองคันก็ดีสองร้อยอ่ะอืม
ได้อีกสองคืนอ่ะ ได้อีกสองคืนอ่ะโบอ่ะเดี๋ยวคืนนี้กลับมา จะจะเอา จะเอาต่อสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเลย
ได้อย่างน้อยมันก็สองร้อยอ่ะ
แต่คืนนี้ขอราคาเต็มหน่อยนะนกหายากจริง
นกไปเที่ยวหมด
ลงไปเที่ยวดิ
ใช่ขอหกสิบ
ใช่ใช่เราดึงราคาได้อยู่
<coughs> ไม่งั้นไม่งั้นเขาจะหานกทำไมอ่ะเขาไปเขาดาวกันนะ
ประมาณ ใช่ เขาดาวไปหมดเที่ยวหมด
โจ้ชั่วโมงเจ็ดสิบโคตรเยอะ
ผมว่างสองทุ่มอ่ะพี่อาร์ตได้สองทุ่มอ่ะ
โอ้โหจะนัดไม่ว่าง
ที่ไม่ว่างเลยแค่ประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนน่ะ
เปาน่าจะหลับรอแล้ว
ตีหนึ่งผมนอนแล้ว
เฮ้ย
โคตรเสียดายเลยว่ะเจ็ดสิบ
ผมผมผมก็ผมก็ไม่น่าไหวนะเพราะ ไม่หลับแม่งทรมานจริง
เที่ยวดีกว่ามันปีใหม่ครั้งเดียวเองอ่ะงาน
ไม่ไม่ไม่พรุ่งนี้ทำงานติเข้าตีห้า
ใช่ใช่โอ้โห
เลยไม่อยากไปไหนนอนอยากนอนสักตื่น
อ่ะ
รอ
หนึ่งแบบนี้
ดูเปาลองทีมใหม่อยู่เนี่ยไปมิลานเป็นไงบ้างจัดให้มันไป
อยาก
ปออยากแบบ
อืม
หลับเข้าดาวอะ
เออหลับหลับข้ามปีอ่ะ
กับข้ามปี
แล้วเขาก็แท็กกัน สวัสดีปีใหม่แล้วผมจะแชร์รูปปุ๊ที่มันระเบิดเป็นรูปจู่อะ
เอ้ยลูกจู
<laughs>
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดู
ลั่นเลยนะ
<laughs> คืนเนี้ย
จูที่มันมีมีน้ำตรงปลายปะเนี่ย
เออ <laughs> จะเคยเห็นไหมดิฝรั่งมันนี่เนี่ย
ที่ฝรั่งทำมา
เออ <laughs> มันมีน้ำออกมาตอนไอ้นี่จบเลยก็เดียเลย
นัดผมจะปลดปล่อยแล้วเนี่ย เว็บสุดท้าย
เฮ้ย โอเคมาทำเสร็จ
เฮ้ย
เว็บหลัก
แล้วก็ตามให้นี่ต่อเลยเย่
อ๋อ
เดี๋ยวจานหลอยต้องปลดสามเก้าศูนย์เองเนี่ย
อือหือ
ได้เลยสบายเอ้า
วิ่งไม่ถึงจะปลดทำไม
เฮ้ยถึงดิเชื่อหมอ
ไม่ถึงโอ้วิ่งถึงไหน
กดอีออนไป
วันจันทร์ฉันเอ้ยกระตุกอะไรอ่ะ
ตกตกตก
เอ้าเอ้าเอ้า
ออนนานจัดบัฟหมดปะ
ไม่รู้
เฮ้ยอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
รอบเดียวนี่
รอบสุดท้าย
รอบท้ายรอบท้ายรอบท้าย
เก้าเก้าจุดเก้าเก้าไป
เฮ้ยจัดอัดยกทำไมอ่ะเก้าเก้าจุดเก้าหนึ่งด้วยประเด็นนะ
เอออัพอยู่แล้วอัพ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 
ถ้าถ้าไม่อัพตีพี่เต้ยได้เลย
<laughs>
อ้าว
อุ้ย
กระตุกเว้ย
โอ้ยมูนวอล์ก
เฮ้ยอยากชนตัวอื่นอ่ะ ไม่อยากชนตัวนี้อ่ะ
โอ้ยชนไปเถอะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวจันหมอยหายากแล้วเนี่ยทีมนกที่แม่งแถมให้ขนาดนี้เนี่ย
อยู่
โอ้โห น้ำตาจะไหลเลย
ไม่ใช่มัน
ของทีมคุณภาพจริง
มันหักในง่ายๆมันหักในอยู่ตอนนี้ก็เอาให้สุดไปเลยด
เย้ห้าสิบิแล้ว
ไอ้ ให้สุดให้สุด
ยูฮู
เย้ เย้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 
เออถ่ายรูปเฟี้ยวๆอย่างนี้นี่
อันนี้จันหมอยก็รถอย่างเดียวแล้วครับเนี่ย
เนี่ย ได้กล่องนกเขียวแล้วเออแล้วก็ไปเวลรถได้เวลี่กูดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวออฟไลน์ก่อน โอ้ย
โอ้ยโอ้โหหวน
ปวดหลัง
แป๊บนึงแป๊บนึงขอ capture camera
ใช่ใช่ไอเออเอออะไรเอ็กล้อนี่เขาชื่ออะไรนะพี่เต้ยเหรอ
รอเอ็กพีเตอร์สเตย์ไนท์
เออล้อ ไอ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 ล้อล้อล้อที่ทีบูนี่มันเท่าไหร่อ่ะ
โอ้สี่ร้อยมั้ง
ซื้อมาสามสองอ่ะ
สี่ร้อย เท่าไหร่นะ
สามสอง
สามสามร้อยสามร้อยยี่สิบ
สามเออสามสิบสองเอ็มสี่ร้อยนะ
อ๋อสามสองเอ็ม
ก็สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยเอ้ยเราได้พอได้ขายอยู่
โอ้ แล้ว